สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ <coughs> วันนี้จะพามาชมผลงานต่อนะครับ ตอนนี้ก็มือใหม่นี่ก็ทำการ พัฒนาอีกขั้นหนึ่ง จากแต่ก่อน เตะตูดเตะตูดสำหรับ นานี้ไม่ได้เดินตามครับมัน เป็นน้ำครับแฉะ มาลุ้นกันว่า จะติดหรือไม่ติดครับสำหรับมือใหม่ ตอนนี้เริ่มรู้สึกมีแรงผลักดันนะ โอ้ลิเนอะนะ ระวังระวังระวังนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ โอ้เริ่มรู้ step รู้ skill แล้ว อันนี้ฮัตตสนอมแต่ฮัตตา เสียงเร่งเครื่องนี้อาจจะเร็วแรงขึ้นนิดนึงว่ะ สงสัยกลัวติดโคลน ไอ้นานี้เหมือน รู้สึกจะกระชุ่มกระชวย ไอ้มัวแต่ช้าไม่ได้นั้นจมแน่นอนต้อง เร็ว ต้องมีสเต็ปนิดหนึ่ง มือสองจังบอติดเฮ้ยเนี่ย เขาเริ่มมาแอบแอบอีกแล้ว <laughs> อยากขับอีกแล้วครับท่าน ไอ้มือหนึ่งไม่ยอมลงสักทีวะนี่ เอาจะทำยังไงมาติดตามชมยาวๆมาดิ นานี้รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋ามี กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงกระยิบขายับ แบบปืดปาดปืดปาดเอออย่างนี้ค่อยหายง่วงนอนหน่อยครับ มือสองกี่ชันเชิงกี่จังบอกีลิกี่กี่จังบอกีเพียนปรับ มีแต่ตัวเดิมโม่ ไอ้ปงเวลหน่อยนี่หมดจะแค่นี้นะ ขึ้นนุ่มมาลงนี่เนี่ยอีจังบอเทเนี่ยตัว แต่บอมดิ้งบอมัน อะไรปงวิลปงวิลหน่อย วนขนจะแค่นี้ตัวขนวนขนลื่นหน่อย นี่นะปงวิลหมดจะแค่นี้เลยนะ นี่ นี่จังไว้เจียบเลย กี่ไรลบเอากันรี กลัวเหยียบนก อ่านกนกก็ระวุ่นละออนี่ เออบ่โจดเจสลื่นแต่ใช่นี่ เนี่ยเกี่ยวนาน้ำเร็วเตอบ่เกี่ยวนากูมันเติมเตอละงุยเดงหมดอืม มือฝีมือพัฒนากันเตอ อืมชนำนี่ปะเน่ชนำกรอยอาจจะเก่งจริงนี่บาท นี่สลัดแต่มือซองได้กิมเจอเลย อืมวนเจ๊เจี๊ยบเลยเฮ้ย คลิปนี้ก็ฝากผลงานในเพียงเท่านี้ก่อนครับ โอ้ เหมือนจะง่วงนอนแท้คนขับ เนี่ยครับ มันอาจจะเป็นกับตู้แอร์ก็ได้นะมันง่วงนอนนะมัน เย็นครับอากาศมันเย็นแบบ ถ้าออกแนะนำต้องออกไม่ต้องมีตู้แอร์หรอก มันจะได้ทำงานเร็วครับ อันนี้แบบ เชิบเชิบ อ่ะมาดูการกลับแล้วก็ปิดคลิปเลย ฝากด้วยนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ มือใหม่ สนใจงานติดต่อได้นะฮะ ไกลอาจจะไม่ไปนะครับ แต่แถวนี้ครับรถ รถอ่า ใหญ่กว่านี้ลงไม่ได้ครับลงได้แต่คูโบต้าครับมันเป็น อะไรที่ดินที่แปลกมากนะครับ ข้างบนมันแข็งนิดๆก็ย่ำไปมันเละข้างล่างอีน้ำออกนะนั่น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  น้ำสมัยแค่ครับพ้อง ครับเลื่อนชับครับโอ้นี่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  ดินแปลกครับอ่ะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนี่ หนึ่งหนึ่งมือสองทนำเนี่ยบอเฮ้ยสนี่เอา